สวัสดีค่ะทุกคน วิวเองนะคะ วันนี้วิวจะพาทุกคนดิ่งลงหลุมดำแห่งความลับแบบไม่ลืมหูลืมตา เพราะ EP 28 ของเดชอสูรขันแก้วนพเก้า มันไม่ใช่แค่เข้มข้น แต่มันเปิดประตูอดีตของตัวละครที่เราตามกันมาถึงเรื่อง และใช่ค่ะ ถ้าสถานที่ที่ขันแก้วกลัวที่สุด ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ปีศาจแต่คืออดีตของเขาเองล่ะ แล้วข่าวที่ว่ามรกตตายแล้วจริงหรอ วิวพาทุกคนไปรู้พร้อมกันตอนนี้เลยค่ะ หลังผ่านความตายมันนับรอบไม่ถ้วน ขันแก้ว อสูรวาริน และศรีวิชัย เดินลึกเข้าไปในเมืองร้างที่เงียบจนแม้แต่ความตาย ยังไม่กล้าเดินเข้าใกล้ ทันทีที่เท้าขันแก้วแตะพื้นนั้น สายตาเขาเปลี่ยนค่ะ มันไม่ใช่สายตาของนักรบ แต่เป็นสายตาคนที่เห็นเงาของตัวเองในอดีต ที่ไม่อาจหนีอีกต่อไป ขันแก้วเอ่ยเบาๆ ช้าๆ ราวกับว่าความจริงจะทำร้ายทุกคน ที่นี่ นครไตรตรึง อดีตของข้าสินะ ทุกคนคะ นี่คือครั้งแรกที่เรื่องเปิดตัวอดีตของขันแก้วอย่างชัดที่สุด มันไม่ใช่แค่ซากอิฐ แต่มันคือชีวิตก่อนชีวิตที่เขาถูกพรากไป แม้สถานการณ์ตึงจนขนตั้งสามชั้น โคกระดูกปรากฏขึ้นซัดแบบไม่ให้หายใจ และอสูรวารินก็คือ10เต็ม10พุ่งเข้าบังขันแก้วทันที พร้อมคำพูดที่ทำเอาคนดูสะดุ้งไปทั้งบ้าน ข้าจัดการเองนายท่านไปก่อน ความซื่อสัตย์นี้ไม่ใช่แค่รับใช้ แต่มันคือศรัทธาแบบยอมตายให้ได้ วารินฟาดฟัน จนโคกระดูกล้มแบบไม่มีชิ้นดี ใครจะคิดล่ะคะ วันนั้นแค่น้ำจิ้มก่อนความเจ็บจริง ๆ โยคีดำจับมรกตไว้เพื่อเค้นเรื่องอัญมณี เธอถูกกด ถูกบีบ ถูกขัง แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยยอมแพ้ใครง่าย ๆ วิวดูแล้วต้องหยุดหายใจ เพราะมรกตสู้เหมือนรู้ว่าตัวเองไม่มีวันรอด แต่ยังไม่ยอมทรยศใคร ขันแก้ววารินและศรีวิชัยรีบพุ่งจะเข้าไปช่วย แต่ไม่ทันค่ะ มรกตล้มลงต่อหน้าศรีวิชัยร้องเรียกชื่อเธอเหมือนจะฉีกหัวใจตัวเองออกมา และคำลาสุดท้ายของมรกตคือคมมีดกรีดหัวใจคนดูทั้งประเทศ ลาก่อนเพคะ เจ้าพี่ เสียงนี้คือเสียงที่ทำให้ไทม์ไลน์เงียบลงอย่างพร้อมเพรียง ผู้หญิงคนนี้ตายอย่างสวยงาม ตายอย่างมีศักดิ์ศรี ตายโดยไม่ทรยศใครแม้แต่เสี้ยวลมหายใจสุดท้าย ร่างของนพเก้าโผล่ขึ้นมาแทนที่เหมือนเชื่อมโยงกันศรีวิชัยยังไม่ทันแตะ โยคีดำก็พุ่งพรากนพเก้าไปทันที พร้อมคำประกาศที่ทำคนดูร่วงทั้งโซเชียล นางเป็นของข้า แล้วก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา นี่มันอะไรกันแน่ ความตายเชื่อมกับชีวิต ดวงวิญญาณถูกสับเปลี่ยน ระหว่างที่ความเสียใจจะท่วมเมือง ขันแก้ววารินและมุกดา ก็ไปเจอกับท้าวเมรุมาศทุกอย่างเดือดขึ้นทันที และอสูรวารินก็หลุดประโยคหนักออกมา ตอนแรกเราก็สู้มันไม่ได้อยู่แล้ว คือแบบไม่ไหวตั้งแต่แรกยังจะไหวตอนนี้หรอคะ ท้าวเมรุมาศก็ยิ่งกลั่น ฟาดหนักกว่าเดิม ไม่มีสิ่งใดฆ่าข้าได้ โอ้โห มั่นใจระดับเทพสร้างจักรวาล ในจังหวะปะทะ มุกดาโดนแรงปะทะกระแทก อัญมณีมรกตหลุดลง ขันวิเศษ และขันแก้วแตะมัน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน พลังที่ถูกผนึกมาทั้งชีวิต ตื่นจนท้าวเมรุมาศยังต้องหลุดปากว่า อะ อะไรวะเนี่ย พลังที่ตื่นนี้จะเปลี่ยนชะตาของทุกคน และย้อนกลับไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ อย่าพลาดเดชอสูรขันแก้วนพเก้า ทุกเสาร์อาทิตย์ 08.00 น. ช่อง 7 HD